มีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงและพัฒนาพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ ให้ทนทานต่อโรค ให้ผลผลิตดี มีสายพันธุ์ที่ดี ตอบสนองต่อความต้องพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ผู้บัญชาการมณฑลบกที่ สามสิบสอง ประธานในพิธี เปิดกรวยถวายสักการะและ
เราจะได้ขอเชิญนะคะหัวหน้า ราษฎร และโรงเรียนปริยัติธรรมวัดม่อนจำศีลตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ ได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์พืชไว้ครบทั้งหมด
เมล็ดพันธุ์พืชพระราชทาน มีความปิติยินดี และรู้สึกซาบซึ้ง ในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามราชสักการะ และเป็นการปฏิบัติตามพระราชประสงค์ ขอให้ทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า พลตรีพรชัย นพรัตน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพระพุทธเจ้า จะนำเมล็ดพันธุ์พืช